คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับแนะนำ5ทรงผมสุดฮิตไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะแนะนำ5ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการเซ็ตผมแต่ละทรง เพราะผมเชื่อว่าหากเรามีร้านตัดผมที่ดี ช่างฝีมือเยี่ยม หรืออุปกรณ์ที่ดี แต่ไม่รู้จักผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผม ก็อาจจะทำให้ทรงผมของเราเซ็ตออกมาแล้วมันไม่ได้ตามที่เราต้องการครับ ตัวแรก wax หลายคนคงจะรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีพอสมควรนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปใกล้บ้าน แต่ละสีก็จะมีคุณสมบัติการใช้งานที่แตกต่างกันไป ตัวแรกสีเทาเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีผมยาวปานกลางถึงยาวมากนะครับ เซตออกมาแล้วจะให้ดูลุคแบบดูเป็นธรรมชาติ เป็นแบบเท่มี volume แบบไม่เงาอะครับ แบบที่2ตัวสีแดง เหมาะสำหรับคนที่มีผมสั้นถึงยาวปานกลาง เซตออกมาแล้วก็จะให้ลุคผมตั้งแบบเป็นธรรมชาติ ตัวต่อมาสีม่วง เหมาะสำหรับคนที่มีผมสั้นและต้องการได้ลุคแบบโมฮอคด้านบนนะครับ แบบเซตแบบตั้งๆทั้งหัว ต่อมาสีฟ้า เหมาะสำหรับคนที่มีผมสั้นถึงยาวปานกลาง และต้องการได้ลุคแบบเท่เซอร์ๆเหมือนไม่ได้ตั้งใจเซตนะครับ จะเป็นแบบดู หัวยุ่งๆเหมือนเพิ่งตื่นนอนนะครับ ตัวสุดท้ายกระปุกสีน้ำตาลจะเป็นตัวที่ผมชอบมากที่สุดครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ถูกพัฒนามาจากตัวกระปุกสีเทานะครับ เหมาะสำหรับ คนผมสั้นไปจนถึงผมยาว สามารถจัดแต่งได้หลากหลายทรงทั้งแบบผมตั้งและแบบเซอร์และยังให้ volume สูงด้วยนะครับตัวนี้ แบบที่2 clay สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ clay เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจาก wax แต่คุณสมบัติครอบคลุมใช้งานได้เกือบทุกทรงเลยครับ เช่น pompadour slick back undercut เป็นที่นิยมมากๆที่เมืองนอก ส่วนบ้านเราก็ตามร้านสะดวกซื้อค่อนข้างจะหาซื้อยากสักนิดนะครับ ราคาต่อกระปุกจะอยู่ที่ 300 ถึง 900 บาทขึ้นอยู่กับแต่ละยี่ห้อนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง Lazada Shopee หรือว่าตามเพจใน Facebook ก็ได้ครับ มีขาย แบบที่3 pormade สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้สายวินเทจน่าจะรู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรง slick back หรือทรง side part ถือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานง่ายล้างออกก็ง่าย และที่สำคัญพลังจัดทรงสูง ราคาต่อกระปุกจะอยู่ที่ประมาณ 200 ถึง 400 บาท ขึ้นอยู่แต่ละยี่ห้อครับ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือสั่งได้ ตามเพจก็มีขายโดยทั่วไปครับตัวนี้ แบบที่ 4 spay สำหรับตัว spay นะครับ นิยมนำมาใช้เพื่อเก็บรายละเอียดและล็อกผมเพื่อให้อยู่ทรงนานขึ้น นิยมใช้ปิดท้ายหลังจากการเซตด้วยผลิตภัณฑ์พวก wax clay หรือ pormade การใช้ปิดท้ายเนี่ย จะทำให้ทรงผมนั้นนะไม่เสียทรงง่าย เหมือนเป็นการล็อกทรงผมให้อยู่ทรงอีกชั้นหนึ่งครับ เวลาเราออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง โดนลมโดนอะไรเงี้ย มันก็จะไม่เสียทรง ราคาต่อขวดก็ประมาณ 150-300 แบบสุดท้ายนะครับ volume powder ผลิตภัณฑ์ตัวนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เซ็ตผมแบบแป้ง เหมาะกับคนไม่ชอบความเหนอะหนะ เวลาใช้ก็แค่โรยใส่ผม และจัดทรงได้ตามต้องการครับ ตัวนี้สร้าง volume ได้ดีมากๆเลยครับ ให้ลุคที่ดูแบบเป็นธรรมชาติ เหมาะมากสำหรับคนที่มีผมเส้นเล็กหรือว่าจัดทรงยาก ก็ใช้ได้ตั้งแต่ผมสั้นถึงผมยาวครับ เซตได้หลากหลายทรง ราคาอยู่ที่ประมาณ 160 ถึง 300 บาทนะครับ หาซื้อได้ตามโลตัสสาขาใหญ่ หรือสามารถสั่งใน Lazada หรือ Shopee ได้เลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำ 5 ผลิตภัณฑ์เซ็ตทรงผมแต่ละประเภท แบบฉบับสั้นๆเข้าใจง่าย หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็กดถูกใจและกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ